ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพาคุณผู้ชมขึ้นดอยไปดูกิจกรรมกันที่ยอดดอยอินทนนท์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้นำเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมบวงสรวงดวงพระวิญญาณของพระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบหกปี ที่บริเวณพระสถูปพระเจ้าอินทวิชยานนท์ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในงานประเพณีไหว้สาพระเจ้าอินทวิชยานนท์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือได้ร่วมกับมูลนิธิพระสถูปพระเจ้าอินทวิชยานนท์อำเภอจอมทองสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์และหน่วยงานในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้น โดยวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนของทุกปีถือเป็นวันคล้ายวันถึงแก่พิราลัยของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ซึ่งปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ที่ได้สร้างประโยชน์สุขไว้ให้แก่ชาวเชียงใหม่
ทางนี้พระเจ้าอินทาวิชยานนท์เดิมชื่ออินทนนท์เป็นบุตรของพระเจ้ามหาพรหมคำคงและแม่เจ้าคำล่าขึ้นครองนครเชียงใหม่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม เป็นเจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์ทิพย์จักราธิวงศ์ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าเมืองประเทศราชองค์สุดท้ายและเป็นพระราชบิดาในพระราชายาเจ้าดารารัศมีพระราชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ